สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับ อ่า กลับมาที่ AV แปด บี Harrier Version Early Access นะครับ ก็อ่ะ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำการ Taxi เครื่อง แล้วก็การ Take Off แบบ Vertical นะครับ โอเคตามที่ห้องนักบินนะครับ เราก็จะ Taxi เครื่องกัน ให้มองที่ด้านซ้ายตรงนี้ครับ ตรงแผงควบคุมเกียร์ แล้วก็ flap นะครับ เครื่องบินลำนี้ใช้ระบบ Nose Wheel นะครับแต่ว่ามันจะมีเขียนว่า N W S Nose Wheel Steering นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คืออันนี้ anti อยู่ใน anti skin อันที่ สอง คืออยู่บนจอยเรานะครับเป็นสวิตช์ที่อยู่ข้างหน้า stick เราอ่ะ คุณจะมองไม่เห็น หมายความว่าคุณสามารถเลือกทั้งจากตรงนี้ก็ได้ หรือกดจากจอยสติ๊กก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ปุ่มบนจอยไม่พอนะครับ ให้สับ anti skin จะดีกว่านะครับ <laughs> น่าจะสะดวกกว่า แต่คนที่มีจอยปุ่มเยอะๆแบบผมก็ใช้บนจอยสติ๊กเอาก็ได้ แล้วก็ถ้าคุณปรับ Nose อ่า anti skin นะครับ ไปที่ Nose Wheel Steering แล้วคุณกดปุ่มบนจอยด้วยนะครับ มันจะทำให้ฐานล้อนะครับ หมุนได้ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เนี่ย ได้เยอะขนาดนี้ ซึ่งมันจะใช้ตอนเลี้ยวบนเรือนะครับ มันจะไม่ใช้บนบก โอเค ผมขอปรับเป็น on ปกติกัน แล้วผมใช้ปุ่มบนจอยเอานะครับ ปุ่มบนจอยคืออะไร ผมลืมบอกนะครับ มันใช้ปุ่มนี่ครับ Air to Ground Undesignated Nose Wheel Steering เอฟ โอ วี Goggle นะครับ จะต้องกดค้างนะครับ มันถึงทำงาน อันนี้ผมตั้งไว้ สอง ปุ่มบนจอยสติ๊กนะครับ ใช้กดง่ายๆ โอเค เราก็ Taxi กันเลย มันก็เหมือนเครื่องบินปกติครับ ใช้กำลังเครื่องไม่มากครับ แล้วแต่น้ำหนักของเครื่องที่เราอุปกรณ์ที่เราติดตั้งนะครับ โอเค แล้วก็เริ่มกันเลย ทีนี้อย่าลืมปลด parking brake ครับ parking brake มันจะอยู่ที่ throttle เราครับ เป็นลิ่มที่บังอยู่ เอาเมาส์ชี้ดีๆนะครับ จะได้เห็น เพราะถ้าไปกดผิดมันจะตัดเครื่องยนต์แทนนะครับ <laughs> ปุ่มมันซ้อนนี่อยู่นะครับ อ่าเขากดแล้วเนี่ย มันจะเป็นลิ่มที่ลอยไปข้างหน้านะ อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ คันนี้ โอเค ก็ไหลได้ละ ก็เร่งเครื่องนิดหน่อยก็พอครับ เครื่องก็จะพุ่งไปเอง พอถึงจุดเลี้ยวก็บิด rudder เอานะครับ โอเค มาถึงรันเวย์เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นแบบ Vertical Take Off มันก็คือการ อ่า ขึ้นเหมือนขึ้นเป็นปกติมันจะมีขั้นตอนหน่อย ซึ่ง AV แปด เวลาบินขึ้นเนี่ย ขั้นตอนบินขึ้นมันยุ่งยากครับ มันเยอะ มัน handle หลายอย่างมาก ตอนลงก็แบบเดียวกันครับ งั้นมันเลยเป็นเครื่องที่ขับยาก แล้วก็ของจริงก็คือตามประวัติศาสตร์เลยคือ หลายคนก็เสียชีวิตเพราะการบินขึ้นบินลงของเจ้า Harrier นี่แหละครับ โอเค อันนี้ก็เริ่มบินขึ้นเนาะ ก่อนบินขึ้นครับ เช็คอีกทีครับว่า anti skin นะครับ อยู่ที่ on ก็คือปิดแล้วนะครับ แล้วก็ flap นะครับ ปรับเป็น auto หรือ short take off ก็ได้ครับ เป็นล่างสุด ส่วนมากจะปรับเป็น short take off นะ เพราะ flap มันจะกางได้สุดถึง หกสิบสอง องศานะครับ ถ้า auto มันจะกางสุดแค่ ยี่สิบห้า องศานะครับ ถัดมานะครับ ตั้ง trim นะครับ กดไปข้างหน้านะครับ ก็ดูค่าเอา ปุ๊บ อ่ะสององศาละ เพราะว่าหน้าเครื่องมันเหมือนกับว่ามันจะยกขึ้นนะครับ เราเลยต้องดันไปข้างหน้าเพื่อให้มันชดเชย วิธีขึ้นแบบ Vehicle นะครับ เขาแนะนำให้ปรับท่อ nozzle นะครับ เป็น สี่สิบ องศานะครับ โดยประมาณ ซึ่งคุณสามารถดูจากที่ H U D ได้ครับ ในโหมดเอ่อ Vehicle นะครับ Master Mode จะอยู่ตรงนี้ เนี่ย ปรับเป็นโหมด Vehicle แล้วดูตัว N นะครับ ตัว N หมายถึงค่ามุมขององศาของเครื่องยนต์เรานะครับ R เป็น อาร์ พี เอ็ม ก็คือรอบเครื่อง แล้วก็ตัว J คือค่า jump point นะครับ ก็คือมันเป็นเหมือนค่าที่เหมือนกับบอกว่าเนี่ย ตอนนี้เครื่องสามารถลอยได้ด้วยตนเองครับ ถ้ามันค่าถึงนะ มันจะหมุนเป็นหกเหลี่ยมขึ้นมา ถ้าไม่ถึงมันก็จะตกปึกลงไปนะครับนะโอเค ก็จะเริ่มมีขึ้นกันเลย ก็เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ เร่งเครื่องมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องยนต์มันจะตอบสนองค่อนข้างช้าหน่อยครับ ตอนเร่ง มันจะค่อยๆเร่ง มันไม่ได้เร่งเลยแบบหลายๆเครื่องนะครับ งั้นเลยต้องเร่งรอไว้ก่อน แล้วก็เพิ่มไปครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเบรกยังอยู่นะ อันนี้เบรก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่นะครับ เสร็จแล้วปล่อยเบรกครับ แล้วก็เลี้ยงให้มันอยู่ตรงกลางไว้ เราก็จะเร่งสุดเลยก็ได้ครับ โอเค พอความเร็วได้ประมาณระดับหนึ่งนะครับ ก็ยกหน้าขึ้น เครื่องก็จะลอยขึ้นนะครับ เก็บ landing gear นะให้เร็ว เพราะว่ามันต้านเบรกอยู่ แล้วก็ปรับ flap เป็น auto นะครับ โอเค พอความเร็วได้ในระดับที่ต้องการแล้วปรับ nozzle เป็นศูนย์ครับ แล้วปรับ flap เป็น cruise mode ปรับสูงสุด เครื่องก็จะพุ่งไปเร็วเลยครับ เหมือนบินขึ้นบินปกติแล้ว โอเคครับ ก็ อ่าเป็นไงครับ การบินขึ้นของเจ้า Harrier อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีขึ้นนะครับ คือวิธีขึ้น Harrier แม่งเยอะมากนะครับ <laughs> เปิดในคู่มือแบบโอ้โห มีตั้ง สี่ถึงห้า วิธีอ่ะ อันนี้ก็หนึ่งในนั้นนะครับ อีกวิธีก็เป็น jump ski ก็ได้ หรือจะลอยขึ้นไปตรงๆก็ได้ ซึ่งมันก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันไปตามน้ำหนัก แล้วก็ตามมุมองศาเครื่องยนต์ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ คงจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้เจอคลิปต่อไปนะครับ